อ๋อ
Ik ga verder.
สองน้าหลานเดินเล่นท้องทุ่งนะคะพี่น้องคะ หลังจากกลับ มาจากสวนสัตว์เนาะ แวะกินแมคโดนัลล์ตั้งกล้องวิดีโอไม่รู้ยังไงไม่ได้นะคะ <laughs> กินจนอิ่ม
Maar
ครับผม
ik weet hoe je telefoon aan te doen.
อย่าแบตหมดมันจะอ่านได้ไงเรา
Nee. Als dat...
มาดูกันนะคะว่าเราลุ้นกันว่าเราจะเห็น
Nee.
เครื่องบินมาไหมลงไหม
Mama. Als dat plat is, dan moet je
มีเครื่องบินมันมาตรงนี้ แต่
ต้องรอไงโอเคก้มมาค่ะสตัปเปอร์
de aan- en uitknop, dus dat zo houden tot er iets uitkomt.
อย่าลัดมาลัดมาลัดมา
Dat moet je doen als je wilt die telefoon aandoen.
ตอนนี้
Oh, mijn hart.
5:45แล้วนะออกบ้านตั้งแต่กี่โมง วันนี้เป็นวันที่ยกให้เด็กจริงๆนะคะ ไปเดินเล่นกันค่ะพี่น้องค่ะ เผื่อมีโอกาสได้เห็นเครื่องบิน ลงเนาะ อย่าอีแคบโค้ด ได้ยินเสียงเครื่องมาแล้ว <laughs> สองตายายวันนี้โอ้โห ยกให้เป็นวันของเด็กๆ <laughs> Hele dag vandaag voor de kindjes ป่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสนุกเขาบอกว่าแวะไปเล่นมันมีอีกที่หนึ่ง มีของเล่นเด็กมาลงว่างั้นบอกไม่เอาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดินตรงนี้สักพักหนึ่งก็กลับบ้านพักผ่อนนะคะพรุ่งนี้ยายจ๋าก็ทำงานเนาะต่อ โอ้ลมเย็นชื่นใจค่ะ ชมบรรยากาศกันดีกว่าเนาะ โอ้โหท้องฟ้าสดชื่นนี่ข้างสนามบิน ขอบข้างสนามบินนะคะ <laughs> มุตานิเซก ดูวิ่งมาบอกตา วิ่งมาบอกตาว่ามักซิมไปฉี่ <laughs> โอ้ย อากาศดี ลมเย็นจ้อยๆ <laughs> ลมวอยวอย ใจล่องลอยวาเว
No, een hart.
ป่ามันฝรั่งนะคะ ใบมันเลยอะ ออกดอกแล้ว
Waar?
ขอบสนามบิน น้องไอ้ทำอะไรลูก มาแอบดูดิว่าน้องไอ้ไปทำอะไรปิดหรือว่ากักลูก อยู่ทำอะไร
เมื่อกี้มันเช็ดมาฉี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่มักซิมไปซ่อน
ไม่ใช่เมื่อกี้มาฉี่
ไม่ใช
<laughs> โอเค
่
ดัสนิกลูก
Ik ben niet.
เอาไหนบอกว่ายูจะเดินไปสุดสายอะลูก ฮะ มาดูลุ้นกันที่ว่าวันนี้จะเห็นเครื่องบินไหมยายดาคอยบอกยายด้วยนะ ไม่โยนกันนะลูก ยายดาคอยบอกยายด้วยนะว่าเครื่องบินมาเดี๋ยวถ่ายไม่ทันนะ โอ้ย แดดแจ้แต่ว่าลมแรงนะเย็นสบายสบาย
Ja.
ยายได้ยินเสียงเครื่องบินเสียงไหนอะ
Das Auto.
เสียงรถพะนะ
Ja, ma. Ma, ja da.
ไม่เข้าป่าลูกลองไปเจอขนบุ้งนะยาดา
Ja, มาดู
อยู่แพ้ขนมีขุมบุ้งตัวเขียวๆนะ
Ja, มาดู
ไม่ฟัง ลุยป่ากันแล้วพี่น้องคะ โอ้โห อ่ะปล่อยให้เต็มที่ ปล่อยให้เล่นเต็มที่สองลิง
Ja, dat man sterk. En dan heb ik stenen.
ไปแล้วนะ ยะอีคานาเวกะ ถ้าลมนิ่งเนาะลมนิ่งก็ร้อนเปี้ยเลยนะพอมีลมนี่ก็โอเคอยู่นะฮะ อากาศที่นี่อย่าลืมถ้าร้อนสุดๆเพราะเนี่ยเห็นเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะจะร้อนขึ้นทุกวันเพราะวันพุธนี้ พุธหน้าเนี่ยจะถึงนะคะ30 องศาอีกแล้วเนาะก็จะแรงๆแบบนี้นะคะช่วงนี้ แต่คนทำงานก็โอ้โหสู้กันไปเพราะว่าสามียายจ๋าก็ได้หยุดแค่เสาร์อาทิตย์เนาะ จันทร์ถึงศุกร์เขาก็ทำงาน อีกวันนี้วันที่9แล้วเนาะ ก็ยายจ๋า holiday ไปเมืองไทย วันที่2 สิงหาก็ทั้งเดือนเลยนะคะสามีก็ holiday เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปเมืองไทยนะคะเพราะไม่คิดว่าเขาจะมาเปิด เรื่อง ไทยพาสหรือว่าเกี่ยวอะไรกับโควิดเนาะ ตอนนั้นนะคะตอนที่ยายจ๋าซื้อตั๋วมาตั้งแต่ปีใหม่ ก็เลยกลายเป็นว่าอนุญาตให้ยายจ๋ากลับขาสวยลูก
ไม่ใช่
ไปเมืองไทยเพียงคนเดียวนะคะพี่น้องขา
Ja.
แต่โอเคช่วงนี้ปู่ป่วยพอดี สามีก็บอกว่า
Ja.
ไม่ไปแหละดีแล้วเพราะว่าจะได้อยู่ดูแลปู่เนาะ ปู่ก็คงจะได้อยู่โรงพยาบาลอีกเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะ ปะเดินชมบรรยากาศกันนะคะมีโอกาสออกมาแบบนี้ก็เหมือนได้เติมพลัง เนาะ พักผ่อนอีกแบบหนึ่ง <laughs> แต่ขานี่น่วมแล้วนะคะวันนี้วิ่งตามเด็ก พักผ่อนสายตา อากาศสดชื่น นะแต่จะให้นั่งแบบสบายๆไม่ทำอะไรนี่ บอกเลยชีวิตยายจ๋ามีน้อยมาก เพราะว่ายังมีสองลิงน้อยนะฮะ ครับ โอ้
แม่ตะโกนแม่
โอ้ยทะลึ่งอ่ะสองคนเนี้ย นะ เมื่อก่อนมีลูกสาวก็พาลูกสาวเที่ยวพอเขาโตเนาะ
ใช่
ก็เบาไป
เป็นอันนี้
อย่า
นั่นรู้
ไหน โอ้ย อันนี้เฮลิคอปเตอร์นะฮะ น่าจะเป็นของตำรวจเนาะของตำรวจนะ ข้างหลังนี้ ด้านนี้คือหลังสนามบินเนาะ ข้างหลังนี้ที่ว่า เกิดเหมือนกับ คนเดินทางผิดกฎหมายหรือว่าไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มาแล้วกระดาษไม่เรียบร้อยหรืออะไรเนี่ยเขาจะมีห้องพักอยู่ตรงนี้นะคะก่อนที่จะส่งตัวกลับ ประเทศเนาะ เหมือนเช็คเจออะไรหรือว่าผิดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้ออกจากสนามบิน หลังจากข้างหลังเข้าไปตรงที่เราเดินเข้าไปไหน มันจะมีบ้านพัก ที่เอามาไว้กักตัวก่อนที่จะส่งกลับเมืองไทยนะคะ เนาะ เขียวขจีป่ามันป่าข้าวโพด ข้าวก็เหลืองแดงแล้ว ไม่ได้ว่างไปดูตอนเขา รถไถเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ เนาะอย่างมันเนี่ยเขาก็ใช้รถเก็บเหมือนกัน เวลาเขาเก็บอะแต่ก่อนยายจ๋าไม่ได้ทำงานนะคะ ที่ใกล้บ้านยายจ๋าเนี่ย เขาก็เลือกใช่ไหมในเครื่องมันก็จะเข้าไปแต่หัวใหญ่ๆนะคะหัวเล็กๆมันก็จะร่วงๆอยู่ เมื่อก่อนยายจ๋าเคยไปเก็บกับพี่คนไทยเขาเหมือนกันนะคะก็ใหม่ๆเลยเนาะ ที่จริงถ้าขยันนะคะยามเขาใช้เก็บผลผลิตเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ไปเก็บเอาได้เหมือนกันเขาไม่ได้ห่วงนะคะ เพราะเขาทิ้งแล้วเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลา ทำงานด้วยอะไรด้วย ทะเลาะกันไปสุดทางนะคะสองน้าหลาน อีลุงตุงนาง <laughs> ชีวิต ยายจ๋านะคะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานในต่างแดน <laughs> นี่เลยธรรมชาติหัวอกคนเป็นยาย <laughs> ว่าลูกโตเริ่มจะสบายนะคะแต่สุดท้าย ต้องมาเลี้ยงหลานพี่น้องจ๋าอุ้ย เดี๋ยวนะ ขากลับเดี๋ยวจะเก็บ ผักขมสักกำ นี่ ตรงนี้งามเลยนะคะผักขมเดี๋ยวขากลับก่อนเนาะ เก็บไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะเฮ้ยงามอยู่งามอยู่ <laughs> เดินเล่นนี่ มีแต่ได้กำไรกับก็ได้กำไรนะคะพี่น้องจ๋า เพราะอะไร เพราะช่วงนี้ก็จะมีผักเนาะ อ๋อมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Alleen maar.
มาแล้วมาแล้วแก๊ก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 
Niet.
ยะ เรามาอยู่ยะเรามาอยู่ตรงนี้เราจะเห็นไหมลูก
เห็นสิ
เห็นใช่ไหม
Hier komen.
โอ้
Maar die gaan niet hier komen.
นี่ เห็นไหมอะ
Jawel, die komt.
ยายเห็นไหมอะ
In.
มาแล้วมาแล้ว เสียดายไม่อยู่ตรงนู้นอ่ะป้าป้าเราเดินมาไกลอ่ะ
Maxi!
ยา
Maar opa,
โอ
bang,
้
Opa, bang.
ลงแล้
Zij je daar?
วลงสนามบินแล้วนะคะ ลงพื้นแล้ว
Dat bak zij je dan
โอ
Maar
้
ik zei ja daar op een doel. Dan kom ik
จะได้เห็นอีก ยานี่เฟซินเฮียนะอมดดีส
Wat zijn je
ไหนอะ ก็ไม่ค่ะนกสตัปเปอร์ กินเจอ ฮัลโหลฮัลโหล นี่ข้าวสีทองแล้วพี่น้องคะข้าวบาเล่เนาะอันนี้ ล็อกนี้ล็อกข้าวบาเล่
Papa, ik heb iets voor jou.
แรงยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย เดินเลาะเล่นในสวนสัตว์ตั้งเยอะเนี่ยแม่นะยายจ๋าขาอ่อนหมดละ สองลิงยังมีพลังอยู่เลยนะคะเพิ่งได้เติม แฮมเบอร์เกอร์มาเนาะ <laughs> ยาดาตัวจิ๋วๆไม่ใช่ย่อยนะคะ โอ้โหแบบเรื่องเดินนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะเที่ยวไกลๆเนี่ย เมื่อก่อนคิดว่ายาดาจะ แรกๆที่เอาไปเที่ยวด้วยเนี่ยคิดว่าเขาจะเดินไม่ไหวแต่บอกเลยไม่มีการยอมแพ้นะคะเรื่องเที่ยว เรื่องเดิน <laughs> แต่ปวินเนี่ยไม่ค่อย ยังไม่เคยพาปวินเที่ยวสักทีนะคะ มีแต่ยาดาเนาะ โอ้ข้าวโพดกำลังติดสมัยก่อนเชื่อไหมเนี่ยข้าวโพดเนี่ยเวลาเขาออกฝักแก่ๆที่แถวใกล้บ้าน แต่ว่าเป็นของญาติกันเนาะ ยายจ๋าไปหัก มาต้มกิน แต่ข้าวโพดไอ้นี่มันเป็นข้าวโพดที่เป็นอาหารสัตว์อะ เม็ดมันก็กำลังดีนะแต่ต้มแล้วแข็งมาก มันไม่อร่อยก็ไม่เอาอีกเลย <laughs> ขอเขานะคะ2 ฝัก3 ฝัก แล้วลองมาต้มดู กินไม่ได้ มันแข็ง นะ
Nee.
เล่นอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย ฮะ
Ja, daar ligt tegen. Ja, daar.
อันนี้ถือว่างามเลยนะเนี่ย
Daar heb ik een steen tegen hem gegooid.
ยะ
Want ze doen niet lief. Hij bedoel ik.
เดินชมบรรยากาศกันยาวๆนะคะพี่น้องขาก่อนที่จะกลับบ้าน
Dan probeert papa de steen tegen mij te gooien.
รอชมเครื่องบินกันนะคะ
ยาย
เย็นวันนี้ขา
ร้อนมาก
ร้อนมากขอน้ำปลากินโอ้น้ำอยู่เอามาไหมเนี่ย
Mama,
ไม่
dan probeert papa de steen tegen mij te gooien.
มันถูกไหมล่ะ ถ้าไม่ถูกก็ไม่บ่นลูกโอเค เนี่ยทะเลาะกันสุดทางอุ้ยซีเวกมฮีอีกแล้ว ดูนะคะพี่น้องคะ ลงแล้ว ลงแล้วในสนามบิน
ยายมันไม่ได้ตกอะ
นู่นไง
มันไม่ได้ตกมันจะไปลง
เนี่ยมันไม่ได้ตกลูกมันลงสนามบิน โอ้
Ik ga verder.